วิธีการเรียกรถแท็กซี่ในแอป Alipay ก็ง่ายแสนง่ายนะคะ เพราะว่าพอเข้าแอปไปแล้วจะมองเห็นเลยว่าจะมีโลโก้ที่เป็นสีส้มอยู่ซ้ายบนนะคะ เรียกว่าแอป Didi นะคะ กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถเลือกจุดที่จะให้แท็กซี่มารับ หรือว่าจุดของที่หมายปลายทางได้จากการปักหมุดเลื่อนเอาในแผนที่ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์เอาก็ได้นะคะ พิมพ์ชื่อสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสถานีรถไฟใต้ดินอะไรก็ได้ ที่ต้องการได้เลยค่ะ พอปักหมุดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นแท็กซี่มามากมายหลากหลายประเภทให้เราได้เลือกนะคะ ทั้งแบบรถส่วนบุคคล รถแท็กซี่ หรืออาจจะเป็นแบบ premium luxury มีที่นั่ง 6 ที่นั่ง ก็เลือกได้ตามใจชอบเลย ส่วนใหญ่แล้วจะเลือกแบบเป็น Express นะคะ จะเป็นรถส่วนบุคคลที่เขาเอามารับผู้โดยสาร แต่ถ้าเป็นสีเหลืองที่เป็นคำว่าแท็กซี่เนี่ย บางทีเขาอาจจะคิดเงินตามมิเตอร์ คือราคานี้จะเป็นราคาประมาณคร่าวๆ แต่พอถึงปลายทางแล้วถ้ารถติดมิเตอร์ขึ้นก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่ม หรือถ้ามีทางด่วนก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มเป็นต้นค่ะ นี่พอกดเลือก Express แล้วมีขึ้นมาอีกนะว่า try Premier get 20% off คือจะเปลี่ยนใจไหมมีลด 20% นะ 21.5 หยวนเอง ไม่เอาค่ะ เอาแบบ 14.5 หยวนเหมือนเดิม ถ้าเราเรียกช่วงที่คนเยอะมากๆนะคะ ช่วง rush hour เนี่ยอาจจะต้องรอคิวเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเลยว่ารอกี่คิว แล้วหรือว่าจะเลือกรถประเภทอื่นด้วยแบบนี้เลือกได้แล้ว มันสะดวกมากมีรถมาป้ายทะเบียนมีสีมีชื่อคนขับอะไรบอกให้พร้อมเลยว่า ตอนนี้เขาจะมารับเราเขาอยู่จุดไหน มารับเราที่ตำแหน่งไหนรอกี่นาทีนะคะ เราก็มีหน้าที่แค่มองหารถยี่ห้อนี้สีนี้ป้ายทะเบียนนี้ง่ายมากๆนี้ส่งเมสเสจมาบอกด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมารับแล้วนะรอสักครู่หนึ่งและเมื่อถึงที่หมายแล้วในแอปก็จะเด้งขึ้นมาให้เราจ่ายเงินโดยอัตโนมัตินะคะ เราต้องกดรหัสของเราแล้วมันจะไปหักเงินจากบัตร Travel Card หรือบัตรเครดิตเดบิตที่ผูกไว้กับ Alipay เราต้องจ่ายนะคะ ถ้าไม่จ่ายครั้งต่อไปใช้ไม่ได้นะจ๊ะ